หุ้น NVIDIA ทำสถิติทะลุขีดจำกัด ข่าวดีที่กระตุ้นความเชื่อมั่นของนักลงทุนทั่วโลกในภาคเทคโนโลยี แต่ที่นี่คือจุดที่กลายเป็นประเด็นที่หลายคนอาจมองต่างกัน หากคุณคิดว่าการลงทุนในหุ้นเทคโนโลยีเป็นเรื่องแสนง่าย และมีแต่โอกาสดีๆเท่านั้นลองพิจารณาให้ลึกซึ้งขึ้นจากบทความนี้เพราะความจริงแล้ว ผลประกอบการของยักษ์ใหญ่อย่าง NVIDIA อาจเป็นทั้งโอกาสและความเสี่ยงในคราวเดียวกัน นับตั้งแต่ต้นปี NVIDIA ได้สร้างความตกตะลึงในตลาดหุ้นด้วยงบการเงินที่ทะลุเป้าหมายอย่างไม่น่าเชื่อสร้างกระแสโลก Risk-On ที่กระตุ้นให้หุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีพุ่งทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่อง การประกาศผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทไม่เพียงแต่เป็นข่าวดีสำหรับผู้ถือหุ้นเท่านั้น แต่ยังส่งผลให้เกิดความเชื่อมั่นในภาพรวมของเศรษฐกิจดิจิทัลและเทคโนโลยี ขั้นสูงทั่วโลก แต่ในขณะเดียวกันก็มีคำถามและความเห็นในมุมมองตรงกันข้ามที่เกิดขึ้นเสมอความเสี่ยงของการลงทุนในหุ้นเทคโนโลยีเช่น NVIDIA นั้นไม่ใช่เรื่องเล่นๆ เพราะแม้จะมีการพุ่งขึ้นอย่างรุนแรงในช่วงเวลาสั้นๆ แต่ก็สามารถพลิกผันได้อย่างรวดเร็วในกรณีสงครามเทคนิคัลหรือความเปลี่ยนแปลงของภาวะเศรษฐกิจโลกเช่นสถานการณ์การชะลอตัวของเศรษฐกิจการปรับขึ้นดอกเบี้ย หรือตลาดที่อาจถูกเทขายอย่างรุนแรงทั้งนี้ตลาดหุ้นเป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ซึ่งนักลงทุนทุกคนควรเข้าใจให้ดี ในส่วนของ NVIDIA นั้นข้อดีคือเทคโนโลยีของเขาที่เป็นผู้นำด้านอุตสาหกรรม เช่นการพัฒนา จี พี ยู สำหรับ เอ ไอ และ Cloud Computing ซึ่งเป็นโอกาสทองสำหรับอนาคต แต่ข้อควรคิดคือเราควรมีความถี่และความรอบคอบในการคาดการณ์ผลกระทบจากความเปลี่ยนแปลงของอุตสาหกรรมและเศรษฐกิจโลกเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต คำถามสำหรับนักลงทุนและผู้อ่านทุกท่าน คุณยังเชื่อมั่นในเส้นทางการลงทุนในหุ้นเทคโนโลยีที่เติบโตขนาดนี้อยู่หรือไม่ และถ้าเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นจริงคุณจะรับมืออย่างไรมาแบ่งปันความคิดเห็นของคุณกันได้ในคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อเปิดมุมมองใหม่ๆให้กันและกันในเรื่องที่ถกเถียงกันอย่างเข้มข้นนี้